DJ Bonbon Remix.
Salah tingkah saja kau manis. Salah tingkah salah tingkah deng sayang. Dong bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Salah tingkah saja kau manis. Salah tingkah deng sayang. Bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Salah tingkah saja kau manis. Salah tingkah deng sayang. Dong bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Salah tingkah saja kau manis.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาดูงานขุดโคกหนองนาพื้นที่4 ไร่นะครับ ที่ตำบลเขาดินนะครับ อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ครับ พื้นที่เป็นทุ่งนานะครับ รายละเอียดแบบก็คือคันล้อมรอบที่นะครับ ความกว้างของหลังคันล้อมต้องการอยู่ที่6 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ1.30 เมตรนะครับ หรือเท่าระดับถนนที่มีคนยืนอยู่ ตัดล้อมรอบไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีสระน้ำเก่าอยู่แล้วนะครับ สระน้ำเก่า สระน้ำเก่าตัวนี้เคลียร์ลิ่งรอบนะครับ เอาต้นไม้ต้นมะม่วงกับต้นคางต้นใหญ่2ต้นนี้ไว้ แล้วก็พวกเล็กๆเอาออกนะครับ แล้วก็ทำการ แต่งสระนะครับ เพิ่มความลึกลงไป แต่งนี้ไม่ซับซ้อนมากนะครับ เน้นง่ายๆนะครับ เลยใช้เป็นรถขุดไซส์เดิมมานะครับ รถ130กับ รถขนาด80นะครับ2คัน ก็แบ่งงานกันทำตัวนู้นจะเป็น ใส่บุงกีสโลปมาขุดตัวร่องน้ำไป แล้วก็ ตัวนี้ก็แต่งคันสระไป ก็กระจายงานกันทำ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเหมืองเส้นแรกนะครับที่เราขุดกัน ความกว้างอยู่ประมาณ4 เมตรกว่าๆนะครับ ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็มีน้ำออกมานะครับ ซึมตามตูดออกมาเลย ตัวหลังคันนี้ฐานกว้าง6 เมตรนะครับ ความสูงประมาณ1.20 เมตรได้นะครับ แล้วก็กว้างอยู่5 เมตรนะครับ อันนี้ยังไม่ได้วัดดี ก็จะเหลือยกคันล้อมนะครับ จากหัวที่นะครับ ตัดไปหาต้นตรงมุมต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ขึ้นมาหาตัวสระ ตรงนั้นก็จะกว้างตัวคันจะกว้าง6 เมตร5 ถึง 6 เมตรเหมือนกัน กว้างเท่านี้นะครับ แล้วก็สูงประมาณเท่ากัน แล้วก็ตัวสระน้ำตรงนี้นะครับ จะ ลอกเอาเลนขึ้นนะครับ ตัวเลนเปียกขึ้น แล้วก็จะ แต่งคันสระใหม่ เพิ่มความกว้างของคันสระเป็น 6 เมตรนะครับ ให้รับกับตัวคันอันนี้นะครับ ตัวเลนเปียกเราก็จะกระจายไปให้ทั่วพื้นนานะครับ เพราะว่ามันจะจัดการค่อนข้างยากต้องรอให้มันแห้งนะครับ ถึงจะทำอะไรได้ แต่ก็แทบจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับตัวเลน ตรงนี้ก็เป็นตัว สระเก่านะครับ ผมพยายามเอาเลนขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเก็บน้ำได้เยอะนะครับ ส่วนคันสระตรงที่เห็นข้างหน้านี่มันจะขยายกว้างกว่าเดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ถูกจำกัดด้วยฝั่งนู้นก็เป็นเหมืองฝั่งนี้ก็เป็นสระ ถ้าเราขยายไป ดินข้างล่างมันเป็นดินอ่อนครับ เป็นดินเลน ดินยังไงก็จะจับกันไม่อยู่นะครับ มันจะไหลลงที่ต่ำอย่างเดียว เจ้าของที่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้เน้นอยู่แล้ว เน้นแค่กันน้ำได้ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตต่ออีกทีนะครับ ครับผมก็มาอัปเดตกัน ต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้คือ ขุดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม แต่ก็จะมีขนาดและสเปคที่ลดลงไป หลายอย่างนะครับ เนื่องด้วยว่า เจ้าของที่มีเวลาน้อยนะครับ ต้องกลับไปทำงาน แต่ก็ถูกใจเจ้าของที่นะครับ แล้วก็งบประมาณนี้ก็ ใช้งบไม่สูงนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ที่ว่าทีแรกว่าเราจะลอกตะกอนเลนออกหมดนะครับ อันนี้เราลอกไปแค่ครึ่งสระนะครับ เนื่องจากด้วยว่า เลนมันค่อนข้างหนามากนะครับ ใช้คำว่าหนามาก เขาบอกว่า 30 ปีนะครับสระลูกนี้ไม่เคยลอก ก็ดูตัวเลนนะครับ ที่ผมลอกขึ้นมา อันนี้ก็เอากระจายไว้ตามพื้น อันนี้แค่ครึ่งสายนะครับ ถ้าลอกทั้งสายคงจะ เยอะนะครับ จะมีตรงนี้นะครับตัวเลน พออย่างนี้พอมันแห้งนะครับ พอมันแห้งก็ใช้รถไถดันกระจายให้ทั่วพื้นนาอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นแทบจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ เลนก้นสระนะครับ หรือว่าถ้าไม่ดันทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็ยกเป็นพื้นยกสูงได้ อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ สูงได้เกือบ20 เซนเลยนะครับ ดันปราบเรียบให้ดีๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ทีแรกว่าเป็น คันล้อมกว้าง6เมตรนะครับเป็นตัว L ไปเพื่อจะมารับกับ คันล้อมด้านนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ4เมตร5เมตรกว่านะครับแล้วก็ จะสูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าตามฝั่งคันนี้มันจะสูงประมาณเมตร30 เซนนะครับ แต่ก็มองดูก็ไม่เตะตาไม่ผิดกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่มันเป็นเลนเปียกนะครับเพราะว่า ใช้ดินจากตัวเหมืองนะครับเหมืองของที่แปลงนี้เองนะครับมันมีเหมืองสาธารณะผ่านที่นะครับ ก็เลยใช้ดินในเหมืองผสมกับดินของตัวเองด้วยนะครับเราก็ยกเป็นคันล้อมขึ้นมาไปหาท้ายที่ตรงมุมต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ตัดมารับกันนะครับ ถ้าพี่ดูจากคลิปจากต้นคลิปนะครับจากต้นคลิปที่แรกน้ำมีแค่ระดับครึ่งเหมืองนะครับ น้ำมีระดับครึ่งเหมืองตอนนี้น้ำขึ้นมา โอ้อีกสัก60 เซนก็จะเสมอขอบเหมืองแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับ นี่เลยครับผม อันนี้เป็น น้ำซึมนะครับ ขึ้นมาเรื่อยนะครับ คันล้อมก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ แปลงนี้จะวางตะพักค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ ตัวคันล้อมนี่รถวิ่งได้นะครับ ฐานกว้าง6เมตรนะครับฐานคันตัวที่ผมเดินอยู่แล้วก็ ด้านบนนี้จะกว้างอยู่ประมาณ5เมตรนะครับ ที่แปลงนี้จะไปถึงตรง กองหญ้าที่เป็น ตรงนาข้าวครับถึงแค่นั้นแต่เนี่ยเขาจะตัดทำเป็นล็อก4ไร่นะครับ เพื่อการดูแลง่ายนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตรงหัวมุมนู้นจะมีเป็นตัวเนินโคกนะครับขนาด10x10 นะครับ ยกไว้ให้นะครับเผื่อเจ้าของที่จะ ปลูกกระท่อมนั่งเล่นชิวๆนะครับ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ครับมันค่อนข้างเละ จะประมาณนี้นะครับ ก็สรุปงบ จบไปที่ 52,000 บาทนะครับ 52,000 บาท แปลงนี้ครับ ผมใช้รถขุดมา2คันนะครับขนาด13ตัน1คันรถขุด8ตัน1คัน แปลงนี้ทำเป็นรายชั่วโมงนะครับรถขุด13ตันผมทำอยู่ที่ชั่วโมงละ 1,500 บาทแล้วก็ รถขุด8ตันผมทำอยู่ที่ชั่วโมงละ 1,200 บาทนะครับ แล้วก็มีเป็น10รถ10ล้อนะครับเข้ามาทอยดินนะครับ ทอยดินมาแต่งคันสระนะครับ30เที่ยวนะครับ30เที่ยวเที่ยวละ100บาทก็ 3,000 บาทนะครับ แปลงนี้จะ ใช้งบไม่สูงนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีค่าขนย้ายอะไรมาจากบ้านเพราะแปลงนี้อยู่ห่างจากบ้านผมแค่ ประมาณ 7-8 โลเองครับ 7-8 โล ก็เลยไม่ได้คิดค่าขนย้ายแกอะไรแกเพราะ แล้วก็แกก็เลี้ยง ข้าวลูกน้องผมด้วยดูแลทีครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ คันล้อมก็เรียบๆแบบนี้ทุกด้านเลยนะครับ ก็มีเคลียร์ ขี้ขยะต้นไม้ที่มันรกๆไปนะครับรอบที่แก โอเคครับผม ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย <laughs> ก็ถ้าหากชื่นชอบผลงานจากทีมงานเรานะครับงบน้อยๆนะครับมุงกงมุงกี่สลบแล้วก็มีใช้เหมือนเขาหมดนะครับมุงกี่สลบก็มี มุงกี่ฟันติดปีกก็มีนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 0649524155 นะครับ หรือว่าอยากโทรมาปรึกษา แบบว่ามีโปรเจกต์ในใจอยากได้แบบนี้แบบนี้งบจะออกมาเท่าไหร่ก็ลองแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับที่เบอร์โทรเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ